Glory to thee, Montfort, the loving preacher of Jesus Cross and Mary's Rosary. The love of God and of His Holy Mother, both in thy heart found a fair sanctuary. How well he loved to call her his dear mother, when in her heart he would pour out his heart. How much he cared during life and forever her gorgeous power to the whole world impart. Glory to thee, Montfort, the loving preacher of Jesus Cross and Mary's Rosary. The love of God and of His Holy Mother, both in thy heart found a fair sanctuary. Both in thy heart found a fair sanctuary. Both in thy heart found a fair sanctuary.
เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต
อาเมน
ขอพระราชทานของพระเยซูคริสต์เจ้า ความรักของพระบิดา และความสนิทสัมพันธ์ของพระจิตสถิตกับท่านทั้งหลาย
และสถิตกับท่านด้วย
คณะบราเดอร์ คณะครูและนักเรียนที่รักทุกคน ทุกครั้งที่เรามาร่วมในพิธีมิสซา พ่ออยากจะบอกว่าในห้องนี้ก็เหมือนกับบ่อน้ำบ่อใหญ่ ที่เราทุกคนมาแล้วก็จะตักอะไร ตักน้ำแห่งพระพร ตักน้ำแห่งพระหฤทัยที่พระเจ้ามอบให้ ใครที่เข้ามาร่วมในพิธีมิสซาเป็นโอกาสที่จะรับพระพรจากพระเจ้า ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเจ้า พระองค์ทรงใช้ความจริงส่องสว่างให้ผู้ที่หลงผิดกลับมาสู่หนทางที่ถูกต้อง ขอแบบอย่างท่านนักบุญหลุยส์มารีกรียองเดอมองฟอร์ตช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายให้ละเว้นสิ่งที่เป็นปฏิปักษ์กับนามนี้และปฏิบัติแต่สิ่งที่คู่ควรเท่านั้นด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้า พระบุตรผู้ทรงจำเริญและครองราชย์เป็นพระเจ้าหนึ่งเดียวกับพระองค์และพระจิตตลอดนิรันดร พ่อจำได้ว่าเวลาที่เป็นเด็กเนี่ย เวลาที่เด็กคาทอลิกเวลาตั้งแต่เล็ก ก็จะมีการเรียนคำสอน เพื่อเตรียมรับศีลศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเวลาที่เรียนคำสอนเนี่ย พ่อก็จำได้ว่าเขามีเพลงเพลงหนึ่ง สอนเด็กที่มาเรียนคำสอน พ่อเองก็เคยร้องแล้วก็เคยสอนเด็กๆร้องเพลงนี้ เพลงนี้ชื่อเพลงว่า ทำด้วยความรัก เรียนด้วยความรัก เรียนเพราะรักพระเยซู กวาดบ้านด้วยความรัก กวาดบ้านเพราะรักพระเยซู ช่วยเหลือพ่อแม่ด้วยความรัก ช่วยเหลือเพราะรักพระเยซู นี่คือลูกแกะพระเจ้า นี่คือผู้ทรงลบล้างบาปของโลก ผู้ที่พระเจ้าทรงเรียกมาร่วมงานเลี้ยงของพระองค์ย่อมเป็นสุข ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเจ้า ข้าพเจ้าทั้งหลายได้รับศีลศักดิ์สิทธิ์แล้ว ขอกราบวอนพระองค์โปรดให้การรับศีลเป็นประจำ บังเกิดผลบันดาลความรอดพ้นมากยิ่งขึ้นด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสต์เจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพ พระบิดาและพระบุตรและพระจิต ประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด
อาเมน
พิธีบูชาของพระคุณจบแล้ว จงไปในสันติสุขของพระคริสต์เจ้าเถิด
ขอขอบพระคุณพระเจ้า